มันจะมีการ์ดใหม่อ่ะเป็น collect เป็น rate ใหม่นะครับ ชื่อว่าครับเราจะขอเปิดลุ้นใบสุดท้ายแล้วกันนะครับนี่ SVR ทั้ง 4 ใบนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่กับการรีวิว cardfight vanguard ซึ่งเป็น VGT V-CP07 นะครับ แม้ยังจะอยู่ในภาค V อยู่แต่ผมขอนับเรื่องว่ามันเป็นการขึ้น Collector Pack ชุดแรกของภาคชินเอมอนอาร์คแล้วกันนะครับ ก็คือภาคที่คุณชินเป็นพระเอกนั่นแหละนะ เราก็จะไม่ได้เห็นพวกเราพาราดินที่เราคุ้นเคยที่เป็น clan หลักกันมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับ นี่เลยสำหรับกล่องนี้ก็คือตัวเอกของเขานะครับ ที่จะเป็นพระเอกในเวทีนี้นั่นก็คือเจเนซิสของคุณชินนะครับผมอ่ะเราก็จะมีตัว Angel Feather นะครับก็จะมีนี่ เราดูตรงนี้ก็ได้นี่ครับ Genesis Nova Grapper นุบาทามาแล้วก็ Angel Feather ครับ เห็นเขาบอกมาว่ากล่องนี้นะครับ มันจะมีการ์ดใหม่อ่ะเป็น collect เป็น rate ใหม่นะครับ ชื่อว่า BVR Bank V Rare นะครับ กับ FR ที่เป็น Frame Rare นะครับ นี่ครับสำหรับคนที่เปิดยกบล็อกนะครับ คุณก็จะได้ของสัมมนาคุณสุดพิเศษเลยก็คือเป็นซอง special นะครับ นี่ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นอารมณ์เหมือนเนี่ยเป็นโทเค็นใช่ไหมนี่นะครับ แล้วก็มีตัว โอ้ผมรู้ว่ามีฟอยล์มันวิบวับดีนะ ผมไม่บอกเลยว่าเห็นไหมเฮ้ยฟอยล์แบบสวยสวยกันค่านะครับ <laughs> นี่เราก็จะมี force นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะให้มันเป็นแบบ force 2หมดเลยนะนี่ force 2หมดเลยนะครับ ให้ protect มา2ให้ Accel มา1แล้วก็ force มา1นะครับ ก็น่าจะตาม clan แหละ เดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยแล้วกันนะครับอ๋อนี่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากดูเริ่มเปิดนะครับ ก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะแยกออกมาให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเผื่อใครอยากดูเฉพาะบาง clan ว่าได้อะไรกันบ้างนะครับมาแต่ละ clan เพื่อแบบจะไปดูแบบประกอบการตัดสินใจว่าจะซื้อแบบนี้หรือว่าจะซื้อ complete จากที่เขาแบบจัดกันเอาไว้นะครับ หรือว่าจะไปสุ่มหน้าร้านจะได้ดูได้อะเดี๋ยวซองแรกเปิดให้ดูกัน2 2 2 3ซองแรกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนทุกใบว่าหนึ่งซองเนี่ย มันเปิดเป็น rate ยังไงบ้างนะครับอ่ะก็จะมีเป็นแบบ rare rare double rare นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น triple rare แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะคล้ายๆเดิมว่าเป็นพวก triple rare แล้วก็สุ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวซองที่2น่าจะใช้แบบ triple rare SP SVR อะไรพวกนี้น่าจะสุ่มกันนะครับเราก็คิดว่า BVR กับ Bank V Rare เนี่ยกับตัว Frame Rare ก็น่าจะเช่นกันนะครับอ่ะดูซอง2 Rare Rare แล้วก็ Double Rare นะครับ อ่ะ โอ้โห VR โอเคครับ VR มานะครับ อันนี้ก็เป็น Genesis มังกรสวรรค์กัมมนาถ Astraeos Dragon นะครับ นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่คนเล่น Genesis นะครับสำหรับสายเนี่ยควรจะมีนะครับ หรือว่าตัวแบบสายเทพดาราสายแบบพระเอกของเรานะครับ ต้องเก็บนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอ้างอิงแบบเดิมมา VR เปิด1บล็อกมันก็น่าจะได้อย่างละ1ใบนะ แต่ว่านี้ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยดูเลยอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อ้าว ไป หลังจากนี้นะครับ เราจะขอเปิดลุ้นใบสุดท้ายแล้วกันนะครับ โอ้โห นี่ไง นี่ไง อันนี้มันไม่ได้เขียนว่ารหัสว่าเป็นอะไรอะแต่ว่า อันนี้มันคือตัวในกล่องแรกไม่ใช่หรอเอ้าอันนี้ไม่รู้เนี่ยว่าจะสุ่มได้ด้วยนะครับ แสดงว่าโอกาสสุ่มได้ตัวยูเรนัสด้วยเนี่ยอ่ะ โอ้แล้วมันนี่คือระดับอะไรอ่ะ V-Bank เหรอ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ระดับอะไรช่วยบอกหน่อยนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน มันไม่ได้เขียนระดับไว้ด้วยอ่ะ แต่รู้ว่ามันไม่น่าจะใช่ใบธรรมดาแน่ๆครับ เฮ้ย นี่ไง FR นะครับ Flame Rare นะครับ นี่ เห็นว่าผมชอบกรอบของไอ้ตัวนี้มากเลยอะ กรอบที่เป็นของแคนแบบเนี่ย น่าจะเป็นแคนของฝั่ง United Century นะครับ เนี่ยมันจะเป็นลายอย่างเงี้ย ผมไม่มั่นใจว่าในกล้องมันเห็นชัดไหมนะครับ เนี่ยเห็นปะ ลายมันสวยมากเลย จริงๆแอบนึกถึง Murder Spirit กัน <laughs> แซวแซวอ้าว ต่อไปเลย หลังจากที่เราไปแยกมานะครับ เดี๋ยวเราขอเริ่มจากแคน Genesis ก่อนเลยแล้วกันนะว่าได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นพวก Double Rare อะไรพวกนี้นะครับก็จะมี Double Rare ใบแรกนะครับ ก็จะเป็นอันเนี้ย ซูอาดูราแห่งรักอุปถัมภ์นะครับ อันนี้เป็นตัว Double Rare มี Double Rare ครับ เนปทูนแห่งกระแสบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ แอสไทอาร์นะครับ ตัวนี้ได้เป็น Double Rare 1แล้วก็ได้ผมจะได้เป็น Flame Rare 1ไปนะครับ เดพูไทส์แบร์นะครับ มีมา2ใบนะครับ เป็น Double Rare แล้วก็ อันเนี้ย พอสโพลอสนะครับ ได้เป็น Triple Rare พลูโตแห่งแผนล้ำลึกนะครับไม่ได้เป็น double rare โทษทีเมื่อกี้หลุดมานะครับแล้วก็ ตัวนี้ครับกับมังกรสวรรค์กัมปนาท Astrios Dragon นะครับที่จะเป็น V Rare แล้วก็ผมได้เทพสวรรค์ประกายยูเรนัสด้วยนะครับ1ใบ เป็นใบนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น rare เดียวแล้วผมให้ดูผ่านๆแล้วกันนะอาจจะมี เนี่ยโซทีนะครับซันมานุ ซัตเทิลนะครับผมมิโกสงครามเนี่ยตามเนี้ย จอมเวทสายลมนะครับเนี่ยมาอันนี้จะเป็นพวก rare เดียวนะครับส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณเนี่ยมี ส่วนใหญ่ก็จะ2ใบ1ใบ2ใบนะครับประมาณนี้ก็ จริงๆต้องบอกว่า rate มันออกค่อนข้างแบบคล้ายๆเดิมนะสำหรับกล่องนี้นะครับ Genesis ก็บอกเลยว่าเราจะได้ตัว unit เนี่ยที่มันช่วยในการปั๊ม force ใบใหม่นะครับอย่างไอตัวเนี้ย Astrios Dragon นะครับซึ่งอันนี้มันจะทำให้การปั๊ม force มาทำแดนดาราเราง่ายมากขึ้นนะครับเพราะเราแบบไอ้ force มันจะถึง5ใบเร็วเว้ยแล้วก็เรียกไอ้ตัวเกรด5ของเราออกมาง่ายนะครับแล้วก็เราจะมีพวกของเสริมต่างๆในเยอะมากมายครับแล้วก็นี่มีสุ่มอยู่ในนะด้วยนะครับเผื่อแบบใครคิดว่า ใน TD มันยังเป็นสุ่มหรูไม่พอนะครับเรามีระดับที่เหนือกว่ามาให้ท่านเลือกอีกหนึ่งแบบนะครับ ต่อไปอีกหนึ่ง clan สุดมาแรงเหมือนกันครับ Nova Grapper ของเรานะ เริ่มมาที่นี่ตัวนี้มี double rare นะครับได้เป็นตัวนี้มา จริงๆมีการ double rare ต้องเริ่มจาก double rare ก่อนเนาะ มีใบนี้นะครับ นี่ Double Rare แล้วก็นี่ God Hand Dragon นะครับเป็น VR Fusing Striker อันนี้ได้เป็น SP 1 ใบนะครับ Triple Rare 1ใบSilver Fist นะครับมี SP กับตัว Triple Rare แล้วก็อันนี้เป็น Double Rare กัน Trooper นะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น rare เดียวแล้วอันนี้ Nova เนี่ยผมได้ PG มา3ใบเลยนะซึ่งมันก็เป็น PG ที่ <laughs> คิดว่าเราไม่น่าได้ใช้หรอกเนาะมันเป็น PG เกรด1นะส่วนคนส่วนใหญ่น่าจะไปใส่ตัว PG เกรด0ที่เป็น Draw Trigger กันมากกว่านะครับ แล้วก็มี Storgini นะครับผม มี Huskarl มี Adamski นะครับผม นี่ก็คือของ Nova นะครับระดับ rare เดียวแล้วก็พวกนี้จะเป็นพวก Triple Rare Double Rare VR SP และพวกนี้นะครับก็จะมีตามนี้ที่ได้มาซึ่ง Nova กล่องนี้นะครับ unit แห่งความโกงของเรานะครับอย่าง God Hand Dragon เนี่ยคือมันจะมีความสามารถคือมันสามารถเพิ่มพลังแบบ double นะครับให้กับ Front Trigger ได้นะครับก็คือเนี่ยเห็นไหม power ที่รับจากFront Trigger ของเราเนี่ยมันจะได้เช็คกับปกติบวก10,000ใช่ป่ะถ้าเกิดมีตัวนี้มันเป็น van ใช่มันจะบวกอีก10,000ก็คือบวก20,000นั่นเองนะครับ แล้วก็ มีบวกได้บวกคีย์แบบง่ายๆอะไรเนี่ยแต่ว่า อันนี้ต้องบอกว่าของสำหรับชาวโนวาต้องรอนิดนึง เพราะว่ามันจะต้องมีการระดับ common นะครับ ที่อยู่ในกล่อง VBT ที่กำลังจะออกในอนาคตเนี่ย มันต้องเอามาใช้ด้วยนะครับ แต่ว่า กฎของ CP คือมันมีตั้งแต่ระดับ rare เดียวขึ้นไปถึงระดับสูงๆกว่านั้นยังไม่มีการ common นะครับโนวาอาจจะต้อง รอพึ่งของ common อีกสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ คิดว่าโนวาเนี่ย ก็เป็น <laughs> อีกหนึ่ง clan ที่มีความขี้โกงพอสมควรเลยนะตอนนี้นะครับ ต่อไป Angel Feather กันบ้างดีกว่านะครับ Angel เนี่ย เขาเนี้ยเขาขึ้นมาเป็น clan หลักอย่างเป็นทางการแล้ว นะครับนี่ Scanning Operator นะครับ แล้วก็ มา P-Cell นะครับผม Fish Palette นะครับ Triple Rare ใบนี้ Freezing Runner นะครับผม มีธรรมดาแล้วก็ Elgodiel นะครับ เป็นระดับ VR ที่จริงตัว Elgodiel เนี่ยผมจำ art เก่ามันได้นะ มันหน้าตาไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันไม่มี art แบบใหม่ที่แบบแตกต่างกันขนาดนั้นนะ แต่ผมจำได้ว่า art เดิมมันก็ไม่ค่อยต่างจากนี้เท่าไหร่อ่ะ อาจจะช่างมันเลยครับ Angel Feather เนี่ยกล่องนี้นะครับ คือมันเป็นการเล่นกับ Damage Zone เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้คือมันจะสามารถยิงสนามฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ โดยการเอาไอ rear คู่แข่งเนี่ยไปไม่ได้ไป drop นะ ไป damage แทนนะครับ คือทำให้เราสามารถแบบ อารมณ์เหมือน retire rear ได้แต่ว่าตามสไตล์ Angel นะครับ มันจะถูกปัดไปที่ damage zone ของแข่งแทนนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อ๋อผมลืมไม่นี่ใช่ไหม นี่ ระดับ rare เดียวนะครับ ได้มาเป็น PG กับตัวนี้เลยนะครับ PG กับ Thermometry Angel นะครับเป็นระดับ rare เดียว ประมาณเนี้ย ก็เห็นว่าของมันจะออกประมาณ1ใบ2ใบนะครับ ก็คือ4กล่องเนี่ยได้ VR full ถ้าเกิดว่า Double Rare อะไรพวกเนี้ย2กล่องก็เพียงพอนะครับ ไปสุดท้ายไม่ไปสุดท้ายอันสุดท้ายนะครับ กับนุบาทามะของเรานะครับ อันนี้เป็น double rare มี triple rare นะครับ ซันเกสึ คุโรกิรินะครับ triple rare 1ใบเป็น SP 1ใบนะครับที่ผมได้มาเนาะ มีตัว VR ก็คือฮันโซนะครับมังกรนินจาจากเอนจินนะครับผม อาจารย์เอนจินได้มา2โทษที มันซ้อนกันอยู่นะครับ แล้วก็ เหมือนว่ามีตัวนี้ได้มา2นะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ พวก triple rare อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวก rare เดียวนะครับ นุบานะครับ พวก rare เดียวค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหม ทาทาริบุเอนะครับนินจาปีศาจสุนัขเบนเทนนะครับผมเป็น PG นะไม่ได้มาถึง4ใบเลยแต่ว่ามันเป็น PG เกรด1นะ แล้วก็นุบาคืออาคุราโอนี่เป็น rare เดียวนะครับนินจาปีศาจโคฮิโนฮินะครับผมแล้วก็ กามิเกียวบุนะครับผมมานินจาเลื่อนลอยทากามารุนะครับผมอันนี้จะเป็น rare เดียวคือ rare เดียวของตัว นุบาทามะเนี่ยค่อนข้างให้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับทุกคน อ่ะ ส่วนนุบาในกล่องนี้นะครับ มันจะเป็น ความสามารถใหม่นะครับเป็นการเสก Decoy Token Decoy Token นี่มันก็คือไอ้นี่แหละที่เขาแถมมาให้นะครับ แถมมาให้ในของ SP นะครับที่เรารีวิวไปตอนต้นคลิปนะ เราสามารถนำไป intercept ไป boost ได้นะครับแต่ว่าเราจะต้อง ใช้แบบพึ่ง skill ของไอ้ตัวซันเกสึซะหน่อยนะนี่ตัวนี้ซันเกสึนะครับผม เนี่ยนะ counter blast 1 call Evil Coin token 1ใบลง rear นะครับจบ turn token ทั้งหมดแล้วความสามารถ boost แล้วก็ power บวก 5,000 นะครับ shield 5,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้อง พึ่งในพวกนี้หน่อยนะครับแล้วก็ได้ unit ใบใหม่นะครับอย่างไอตัวฮันโซเนี่ยที่สามารถ ให้ rear guard คู่แข่งนะครับ คู่แข่งทั้งสนามเนี่ยกลับขึ้นมือได้นะครับแต่คู่แข่งเนี่ยต้องทิ้งการ์ดจำนวนการ์ดที่ถูกยกขึ้นไปถ้าเกิด ยกพวกโทเค็นเนี่ยของเข้าคู่แข่งจะต้องแบบมีความบันเทิงนะครับเป็นอย่างยิ่งนี่ดูความสามารถในการอาจจะงงๆนะครับ คือเขาบอกว่า retire เกรด0ของคุณ2ใบนะครับมี power บวก 20,000 จบ turn แล้วก็เลือก rear guard ของใครก็ได้นะครับกี่ใบก็ได้ครับนำอยู่ในนั้นกลับขึ้นมือแล้วก็ถ้ามาแข่งของคู่แข่งเป็นเกรด3สูงกว่านะคู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือตัวเองตามจำนวนการ์ดที่ถูกนำกลับขึ้นมือความสามารถนี้ทิ้งการ์ดเหล่านั้นนะครับ แหม เราเนี่ยยกโทเค็นได้นะครับแต่ว่าคู่แข่งเนี่ย <laughs> แต่คู่แข่งเนี่ยต้องทิ้งมือนะครับมันน่าช้ำใจตรงนี้แหละนะสำหรับการเล่นนูบานะครับเราไม่สนอะไรนะเราเล่นกับมือฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็ยังคงคอนเซ็ปต์นูบาที่เราเคยชินกันในสมัยก่อนนู้นๆเลยนะ4 clan ในกล่องนี้ก็คิดว่าอย่างที่พูดไปอ่ะมันก็คงจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับอยากได้ VR ครบ4ก็เปิด4กล่องอ่ะ VR ครบชัวร์นะครับมันการันตีแล้วก็ ถ้าเกิดเอาแค่พวก Triple Rare Double Rare เนี่ยเอาแบบไม่ต้องครบ 100% ก็2กล่องก็เพียงพอแล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่สุดใครจะอยากหานะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายครับ ผมมีของมาให้ดูนะว่า SVR หน้าตาเป็นยังไงแล้วกันนะ นี่ SVR ทั้ง4ใบนะครับ ตัวนี้ Angel Nova Gene นะครับแล้วก็นุบาธามะ สวยงามนะครับ นี่คือของจริง นะครับเผื่อแบบเอาไปประกอบการตัดสินใจว่าคุณจะซื้อกล่องนี้ดีไหมแล้วก็มันไม่หมดแค่นี้นะครับ มี frame rare ให้ดูอีกนี่ดีกว่า frame rare นี่คือแบบผม represent มากเลยนะคือกรอบมันสวยมากเว้ยอย่างผมเนี่ยผมชอบกรอบของตัว นี้มากเลยมันจะกรอบเป็นตาม nation ไหนปะ Genesis กับ Angel เนี่ยมันอยู่ United Century เหมือนกันนะครับแล้วก็ เนี่ยไอ้ Master Gate ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นของ Dragon Empire เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีออกมาให้ดูเป็น3แบบเนาะ แบบซูมใหญ่เบิ่มๆนะครับ ก็เป็นอีกเรทหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นไอ้ที่เขาเรียกว่า Blank V Rare ละมั้งนะ เนี่ย BVR นะครับต้องอ่านดีๆตัวมันเล็กมากเว้ย เนี่ย BVR นะครับ มันก็คือซูมอาร์ตเข้ามาแหละให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเผื่อแบบว่าใครไม่ชอบกรอบทองอยากจะเก็บแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเช่นกันนะเห็นปะ มันก็ได้มีกรอบทองไว้แล้วก็ตัวมันก็จะใหญ่ขึ้นมาเห็นไหม ตัวมันใหญ่ขึ้นมานะครับ เผื่อใครแบบชอบเบิ่มๆนะครับ โอเคประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกล่องนี้เนาะแล้วก็ที่พูดไปตอนต้นคลิปใช่บอกว่ากล่องนี้มันขึ้นราคานะครับก็ กล่องนี้นะครับกล่องละ900บาทแล้วก็อย่างที่บอกไปมีเรทใหม่เพิ่มขึ้นมาคือ Blank V Rare มี frame rare เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เรทค่อนข้างออกคล้ายๆเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่พูดไปนะครับซื้อ4กล่องได้ VR ครบแน่นอนนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับกล่องนี้ก็วันที่คลิปนี้ลงนะครับก็น่าจะคิดว่าของน่าจะถึงมือไม่ใช่ถึงมือดิถึงร้านค้าที่จำหน่ายแล้วนะครับก็สามารถไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปได้เลยแล้วก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ตามร้านค้า Official ก็มีเช่นกันนะครับขายแล้วราคานี้แหละแล้วก็หรือใครจะไปหาที่เขาจัด complete อะไรตามร้านก็เชิญได้ครับตามสะดวกเลยแล้วส่วน Kiss and ขายเนี่ยก็เดี๋ยวก็คิดว่ามีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องรอเขาลงเว็บใช้เวลานิดนึงนะครับโอเคประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับฝาก ไลค์ฝาก Subscribe ฝากแชร์ให้กับ Mewtation เราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า